สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมีก้า-มีญ่าสุดแฮปปี้ป๊อก-มาร์กี้สานฝันลูกๆครั้งแรกในชีวิตยกครอบครัวกลับไปเที่ยวบ้านเกิดอีกครั้งในรอบสองปีสำหรับนางเอกลูกสองมาร์กี้ราศีที่ตอนนี้เที่ยวลันลาชิลๆกับสามีป๊อกภัสรกรและลูกแฝดมีก้า-มีญ่าที่ประเทศสเปนโดยทริปนี้มาร์กี้ plan ไว้แล้วกว่าห้าสัปดาห์จะพาลูกๆและสามีไปทานอาหารอร่อยๆเที่ยวชมสถานที่ตามเมืองต่างๆล่าสุดป๊อก-มาร์กี้ได้สานฝันมีก้า-มีญ่าอยากจะขี่ม้ามานานแล้วงานนี้แดดมีจัดให้พาขี่ม้าเที่ยวรอบเมืองเด็กๆก็ยิ้มไม่หุบมีความสุขที่สุดโดยหนุ่มป๊อกเผยว่าฝันของหนูเป็นจริงแล้วมีย่าอยากขี่ม้ามานานถึงวันนี้จะไม่ได้ขี่ม้าแต่หนูก็ได้นั่งรถม้าเหมือนในการ์ตูนเลยนะหวังว่าจะมีความสุขกันนะคะแฮชแท็กคนนี้มีก้าครับแฮชแท็กคนนี้มีย่าค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ